สวัสดีครับเต่าทอง ชาแนลนะครับ วันนี้มาดูคูดูโอนะครับ ตอนนี้ต้นฮักกำลังรดน้ำ
อัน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 
ผักบุ้งนะครับอ่าผักบุ้งแปลงที่ 14 นะครับอ่าโดยอ่าการรวมตัวของอ่ายูทูบเบอร์อ่าที่อ่าอ่าไร่ของคุณพอลลี่กับช่างตั้มนะครับนะตอนนี้โปรเจกต์อ่าการ
อ่าใครอยู่
ปลูก สวนผักแข่งกันนะครับ
เนี่ยนะคะ
เฮ้ยผมมีมีดอยู่
อาตอนนี้อากองเสือก็กำลังสับดินอยู่นะครับ
ไป กลับเถอะมา หมดแล้ว มันแดดร้อนเนาะตอนนี้นะคะ แดดเริ่มมาแล้วค่ะนะคะ
ร้อนแล้วร้อนแล้วร้อนแล้วกลับแล้ว
ครับผมสวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
คุณ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณมากค่ะ
ฮะชาวบ้านอยู่เฉยๆสู้ๆเหรอ
ไปค่ะ คุณเกษรินนะคะ ตอนนี้นะคะแอบมาไลฟ์สดรอดีเดย์ตอนนี้ดีตามหาพี่บีออนอยู่ค่ะ ค่ะคุณ SCM ค่ะนะคะ
ไหนชาวบ้านแปลงไหน โอ้เสร็จแล้วนี่
ยกเลิก ยกเลิกอ่าแปลงที่ดีเดย์ทำแล้วค่ะนะคะ
จะปลูกแล้วบอก เอาละทำไมไม่ขุดแปลงโน้นมั่งล่ะทำได้เดี๋ยวจะเอาฝ้ายสลับสักวันอยู่
ค่ะนะคะ
เอาไว้ให้เขาปลูกอ่าขุด
คุณจำหลัดสวัสดีค่ะคุณแก้วค่ะสวัสดี
อ่าของกวางตุ้งเจนจรากับพี่แดงนะครับโกโกไลท์กับปังปอนปลูกคะน้านะครับ แล้วก็ช่างพงกับแม่มาต่อยปลูกผักชีหอม ผมมาดูเฟื่องบุญชูปลูกอะไรเอ่ยเนี่ยกระหมักเขม้นอยู่คนเดียวนะครับเนี่ยฮะปลาซอโอ้ประกาศเขียวนะครับ ประกาศเขียวหยอดเม็ดไปหรือยัง
หยอดแล้วหยอดแล้ว
หยอดแล้วนะฮะอ่าอันนี้ก็เฟื่องบุญชูนะฮะก็กำลังปลูกประกาศน้อยอ่าประกาศน้อยเป็นยังไงเนาะประกาศน้อยนะฮะประกาศน้อยคือประกาศขาวบอก
บอ
ประกาศเขียว
กาดเขียวน้อย
อ๋ออันนี้ก็เป็นสวนนะฮะดู
พากันลุยกลางแดดกันเลยเหรอเนี่ย
นายโพธิ
แม่ มันสนุกใช่ไหม
นายโพธิก็พากันลงเที่ยวนะฮะ
ครับผมโอ้ พี่เต้าออกมาจากรูแล้ว ดีใจจังเลย
ได้รู้อีกแล้ว
เรามาดูก่อน
อ่า เป็นกำลังใจให้ต้นฮักนะครับอ๋อตอนนี้สำเร็จแล้วนะครับแปลง
ซีค่ะ กำลังใจค่ะกำลังใจค่ะ อ่ะพี่ต้นฮักนะคะ คู่กับพี่เต่าทองนะคะ
กลางกลางคืนก็ตะเวนเป็นยาม
แน่นะคะพี่เต่าทองเป็นกำลังใจเหมือนกันนะคะ
ต้นฮักกลางคืนตะเวนเป็นยามนะกลางวันก็
กลางวันก็ปลูกผัก
<laughs> กลางวันปลูกผัก
ค่ะนะคะ
กลางคืนเป็นยาม
วันก็ปลูก
อ่า
กลางวันปลูกผัก
ผักประซานนะคะกลางคืนก็เป็นยามนะคะอุ้ยรปภดีๆนี่เองตัวนี้พี่
อ่า โอ้อากาศ วันนี้อากาศอากาศดีๆเนาะ
คือดีแท้นะคะ
อากาศร้อนแต่ว่า
ร้อนร้อนร้อน
อารมณ์พัดเย็นสบายนะครับร้อน
อากาศเวลานี้น่าจะต้องนะคะ
อ่า อ่า
ต้องเป็นช่วงบ่ายดีกว่าเนาะนะคะสำหรับปลูกผักสามสี่โมงเย็นนะพี่
ครับ อืม
ตอนนี้เตรียมดินรดน้ำไว้ก่อนเนาะนะคะ
เอาของพี่เต่าอยู่ไหนอะ
นี่ไง
เอาพี่เต่าคู่กับพี่ต้นฮักไง
โอ้พี่เต่าปลูกอะไรเนี่ยดูก่อน
ผักบุ้งครับ
ผักบุ้ง
ผักบุ้งลอยฟ้า
อ๋อ
ผักบุ้งลอยฟ้า
อ๋อ ผักบุ้งเป็นอาหารที่ง่ายที่สุดที่
ผักบุ้งเป็นอาหารที่เต่าชอบมากที่สุด
ที่ที่ <laughs> ครับ เป็นอาหารที่คนเที่ยว
เพราะว่าเวลาเขาเลี้ยงเต่าเขาจะให้กินผักบุ้งผมเห็น
โอ้โฮ โอ้
อ๋อ
โอ้
แม่เขารู้ดี
ได้ได้เลยเนาะได้ผักที่ตัวเองชอบด้วย
เออ เวลาเขาเลี้ยงเต่าส่วนใหญ่ผมเห็นเขาเอาผักบุ้งมาให้มันกิน
อา เต่าชอบกินผักบุ้งเนาะ
ใช่ไหม
ใช่กระต่ายก็กิน
ใช่
กระต่ายก็กิน
กระต่ายก็กิน
ครับ
เต่าก็กิน
คนกลางคืนก็ยิ่งชอบกิน
ค่ะ
โอเคครับผม
คุณหยาดนะคะพี่นุ่นนะคะสวัสดีค่ะ
อ่านี่ก็เป็น อ่ะ
คุณหยาดนะคะ
อ่ะ
ค่ะ
เป็นความร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องยูทูบเบอร์นะครับ อ่าคอยดูว่าเวลาที่อ่าเม็ดพันธุ์ผุดงอกขึ้นมาแล้วจะสวยงามขนาดไหน ต้องรอดูฝีมือของน้องต้นฮักนะครับ
ผักบุ้งเหลือไหมจะไปปลูกแปลงข้างล่างอ่ะ
นะ
เนี่ย รถต้นฮัก ตอนนี้นะคะพี่เสือก็เริ่มจะหลบร่มแล้วเนาะเพราะว่าแดดร้อนนะคะ
อ่า อันนี้แปลงของเสือพาไปนะครับ เสือพาไปกำลังทำหวาน เดี๋ยวรอเอาฟางมากบนะครับอ่ะก็มีอ่า
อยู่นะ
ช่องหนึ่งก็อ่าแปลงหนึ่งทำสองช่องนะครับเป็นกำลังใจให้กับอ่าทุกคนนะครับ
อ่า
เป็นเกษตรกรเกษตรกรมือใหม่นะครับอ่ะมือใหม่
เราเพื่อนแล้ว
อ่าบรรยากาศอ่าในรอบอ่าภูผาเอกนะฮะเขาผาเอก
พี่พี่ลงเมล็ดแปลงครบหรือยังคะยังค่ะนะคะ
แล้วก็ภูเหล็กไฟที่ทอดอ่าเป็นระนาบ
อ่า แปลงนี้ก็ยังไม่ลงค่ะ
อ่าภูกระโล้น
แปลงของพี่เดช
อ่าไล่ไปทาง
ใช่ไหมพี่ตะพี่ต้นฮักยังไม่ลงนะดูแล้วนะคะ
อ่า
พี่ออยสวัสดีค่ะ
ภูไม้เห่านะครับ จนถึงบ้านกกตูมนะฮะ
ถูกแล้วบ่
อ่าแปลงแรกแปลงที่สองก็ยังไม่ลงเหมือนกันนะปลูกแล้ว
สำหรับ อืม อันนี้ก็รดน้ำเกือบเสร็จแล้วนะครับ
แล้วอ่า เอาฟางมาคลุมเอาฟางมาคลุมก่อนนะคะ
จริงๆเขาน่าจะให้น้ำภูเขาลดเนาะสวัสดีครับ
อ่า
แหม
คือรอเนี่ย
ดีเดย์ดีเดย์ดีเดย์อ๋อรอ
หนาใสกิ๊กเลยว่ะพี่ตัวทอง
รอ รอรอยังวาเซ็ต
อ่าเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
รอวาเซ็ต <laughs> อ่าแล้วไม่ไม่ได้ไปทำบ้านที่โน่นเขาเหรอ
ยัง
อ๋อ
ยังไม่ได้ไปแต่หาพี่วีออสอยู่ไม่เจอ
ตามหาพี่วีออสอยู่
อ๋ออ๋อ
จะไปเก็บไม้
อืมอ่ะ
ไม่อยู่ ดีเดย์ไปบุกบ้านแล้ว
เดี๋ยวนี้ทุกคนมีบ้านมีเรือนเป็นเจ้าของหมดแล้วนะ
อ่าพี่อ่ะ
โอ้ยของผมก็เศร้าคือกันเหรอ
อ่า
อ่ะโอเค
ดูสิคะใส่หมวกไหม
อ๋อ
บอกว่า
ตอนนี้การรดน้ำก็เกือบสำเร็จแล้วนะครับฝีมือของต้นฮักนะครับ
ขอบคุณค่ะพี่ออนนะคะ ไม่เอาไม่เอาไม่ปลูกอยู่บ้าน
ต้นฮักเดี๋ยว
ไม่ได้เอาเอาแล้วเอาใส่หมวก
อีกไม่กี่วันนะพี่น้องอ่าอย่าลืมมากินผักบุ้งไฟแดงกับต้นฮักนะครับ
อ่านะคะ
เป็นพ่อครัวหัวป่าด้วย
ว้าวผักบุ้งไฟแดงด้วย
วงไฟแดงนะคะอแอลขอมีส่วนร่วมในการกินนะคะ
อ่าผักบุ้งไฟ ผักบุ้งไฟแดงอร่อยอร่อยนะครับ ผักบุ้งทำได้หลายอย่างอ่า
เว้นไว้สักแปลงเดี๋ยวไปปลูกต้นกระท่อมคุณลิงบอก มาสร้างว่าเนี่ยปลูกก็ดีๆก็ได้เด้อนะคะ อ่า ไม่ได้ปลูกค่ะ คุณอ่า
ลมแรงนะครับลมแรง
พี่ชมหรือเปล่านะคะ
อ้าวใครจะอาบน้ำบ้างครับ
อ่
โอ้ยไม่ไม่ไม่
FC
า
ไม่
อ้าวใครอยากอาบน้ำเชิญครับ มา
อ่า
ไม่ได้ปลูกนะคะ
พี่ต้นฮักเหมือนเด็กแรปนะ
อ่านะ
ถ้าใส่หมวกเด็กแรปโยเลย
อืม
อ่าเป็นแบบ
อันนี้ก็
โหลดไง
เสร็จแล้วใช่ไหมต้นฮัก
อ่ะเป็นตัวโหลดนะคะ
อ่า อันนี้ก็การ
เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะนะคะใส่รองเท้าหนังแล้วค่ะ
อ่าการรดน้ำอ่ากบฟางเพื่อปกคลุมอ่าหน้าดินหลังจากที่หยอดเมล็ดไปแล้วนะฮะ
งั้นงั้นเหมือนปลูกกัญชา โอ้ยนะคะ
อ่าเป็นอันเสร็จสิ้นลงแล้วนะครับ
บ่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 ตำรวจติดตาม
อ่าสำหรับคลิปนี้เต่าทองชาแนลขอจบคลิป
อ๋อนะคะอ่า
อ่าแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมได้ดูได้ชมกดติดตามกดไลค์กดกำลังใจพวกเราเต่าทองชาแนลต้นฮักกกอกอ่าสวัสดีครับ
แปลงที่อ่าเราปลูกที่เราทำเนาะที่เราทำแทนทุกๆเนาะนะคะ ค่ะนะคะคืออ่า นะคะ